ปล้นฟ้าท้าสวรรค์ตอนที่ ห้าสิบเจ็ด ถึงตอนที่ ห้าสิบแปด เป็นไปได้ยังไงกันท่านจะต้องคิดผิดแน่ท่านคิดใหม่อีกครั้งได้ไหมตำราทั้งหมด สามสิบ เล่มและการคัดลอกตำราเล่มหนึ่งจะต้องใช้ศิลาวิญญาณหนึ่งร้อยก้อนดังนั้นการคัดลอก สามสิบ เล่มก็เป็น หนึ่งพันสามร้อย ศิลาวิญญาณหากพูดถึงตำราที่คัดลอกมานั้นล้วนเป็นแต่ตำราที่แทบจะประเมินค่าไม่ได้ทั้งวัตถุดิบและตำราเองก็มีราคาที่แพงอยู่แล้วศิลาวิญญาณหนึ่งร้อยก้อนก็เป็นอะไรที่ราคาถูกที่สุดแล้วการคัดลอกตำราพื้นฐานไม่กี่เล่มก็ราคาแพงมากดูเหมือนว่าข้าเอาแต่เที่ยวเล่นข้างนอกบ้านจนเกินไปจนมาตรฐานของข้าต่ำลงถ้าเจ้าไม่มีปัญญาจ่ายมันเจ้าก็เลือกแค่บางเนื้อหาสิเนื้อหาที่คัดลอกมานั้นจะอยู่เพียงแค่เจ็ดวันเท่านั้นด้วยระดับปัจจุบันของเจ้าข้าสงสัยนะเจ้าจะเรียนรู้อะไรได้ในเจ็ดวันก็ได้ข้าจะเลือกมันถ้าอย่างนั้นข้าขอหกเล่มนี้ เช่นนั้นศิลาวิญญาณทั้งหมดหกร้อยก้อนแพงยิ่งนักเหตุใดท่านไม่ขโมยมันมาล่ะห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดหมดแล้วข้าทำศิลาวิญญาณหายไปเก้าก้อนนี่ท่านผู้อาวุโสทำไมไม่ค่าในราคาที่ถูกกว่านี้ล่ะข้าขาดเพียงศิลาวิญญาณเก้าก้อนแล้วครั้งหน้าข้าจะมาจ่ายเงินให้นะไม่ได้จะไม่มีการลดราคาใดๆทั้งนั้นในเมื่อเจ้ามีไม่พอก็ค่อยมาเอาตำราพวกนี้ไปหลังจากเจ้ารวบรวมศิลาวิญญาณได้เพียงพอแล้วแต่ท่านก็ได้คัดลอกพวกนี้หมดแล้วนี่ท่านให้ข้าก่อนไม่ได้อย่างนั้นหรอไม่ได้เจ้าจะไม่ได้แม้แต่เล่มเดียวหากว่าเจ้าจ่ายไม่ครบครั้งหน้าข้าจะให้ศิลาวิญญาณแก่ท่านยี่สิบก้อนเลยครั้งต่อไปก็คือครั้งต่อไปแต่ว่าครั้งนี้เจ้าจะต้องจ่ายมัน
ดูเหมือนว่าศิษย์น้องฟางกำลังมีปัญหาเรื่องศิลาวิญญาณสินะ
ถ้าท่านเป็นใครกันน่ะ
ศิษย์น้องฟางลืมแล้วอย่างนั้นหรือพวกเราเคยพบกันมาก่อนในป่าไผ่สีม่วงเจ้าลืมไปแล้วหรือยังไงกันนี่คือศิลาวิญญาณเก้าก้อนที่เหลือข้าช่วยจ่ายให้ศิษย์น้องฟางผู้โสโปรดรับมันไปด้วย
เดี๋ยวก่อนสิข้าไม่ได้บอกว่าข้าจะยืมนะ
มันเป็นเพียงแค่ศิลาวิญญาณเก้าก้อนและข้าจะถือว่ามันเหมือนกับการให้ความช่วยเหลือศิษย์น้องข้าไม่ได้ให้เจ้ายืมมันหรอกนะ
ข้าจำได้ว่านางอยู่ข้างเหมืองสวนเจ้าแม้ว่าพวกเราจะไม่ใช่ศัตรูกันแต่พวกเราก็ไม่ได้สนิทกันแล้วเหตุใดนางถึงช่วยเหลือข้าโดยไม่มีเหตุผลกันล่ะเหตุใดเจ้ายังยืนอยู่ตรงนั้นอีกล่ะเร็วเข้ารีบขอบคุณศิษย์น้องฉินแล้วท่านเป็นใครกันล่ะข้ากำลังคุยกับศิษย์พี่ฉินท่านเป็นใครถึงกล้ามาขัดจังหวะเจ้า ขออภัยที่ข้านั้นบุ่มบ่ามเกินไป ข้าลืมแนะนำตัวเอง ข้ามีนามว่าเสินหูจุน เป็นเพื่อนสนิทของศิษย์น้องฉิน ข้าขอถามความสัมพันธ์ของเจ้ากับศิษย์น้องฉินจะได้ไหม ข้ามีนามว่าฟางซิง เป็นคนรู้จักเก่าของศิษย์พี่ฉิน ท่านใช่ศิษย์พี่ฉินหรือเปล่า ซิงเอ๋อสิ่งที่เด็กคนนี้พูดนั้นเป็นความจริงอย่างนั้นหรือ ความสัมพันธ์ของเจ้ากับเขาคืออะไรกัน เจ้าถึงยินดีที่จะมอบศิลาวิญญาณให้กับเขาฟรีๆเก้าก้อน
ศิษย์พี่เฉินก่อนอื่นข้าเคยบอกท่านไว้แล้วไงว่าอย่ามาเรียกข้าว่าซิงเอ๋อ อย่างที่สองข้าให้ศิลาวิญญาณของข้าไป มันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับท่าน ท่านไม่มีสิทธิ์ที่จะมาถามข้า นอกจากนี้ไม่เห็นอย่างนั้นหรือว่าศิษย์น้องฟางเขายังเด็กมากนะ แต่เขาเป็นคนแรกที่ได้เข้ามาเป็นศิษย์ภายในในการรับสมัครเด็กใหม่ แม้ว่าในสายตาของศิษย์คนอื่นอาจจะไม่มีค่าพอ แต่เมื่อเทียบกับศิษย์ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ และได้รับการคัดเลือก ยังไงก็คงมีความแตกต่างกว่านะ
ข้าสงสัยยิ่งนักว่ามันเป็นใคร ดูเหมือนว่าข่าวลือที่ว่าที่เป็นขยะไร้ค่ามากที่สุดอันดับหนึ่งของนิกายชิงหยุน น่าจะเป็นเจ้าสินะ ศิษย์น้องฉิน เหตุใดเจ้าถึงมาโกรธข้ากับคนแบบนี้กันล่ะ แม้ว่าเขาจะเป็นศิษย์ภายในแล้วมันทำไมกัน เขาได้พลาดโอกาสครั้งใหญ่ไป เพราะว่าเขาเอาแต่เสเพเลื่อยเปื่อยไปวันๆ เป็นเพียงแค่เด็กยากไร้อีกคน แม้ว่าข้าจะเป็นขยะที่ไร้ค่า แต่เจ้าก็เป็นขยะที่น่าเกลียด ความแตกต่างระหว่างเราสองคนมันคืออะไรกันล่ะ เราก็ไม่ได้แย่ไปกว่ากันเลยนะ เจ้าเด็กบ้าเจ้าหมายถึงใครกัน ข้าหมายถึงเจ้ายังไงล่ะ ถ้าหากว่าเจ้ายอมรับมันไม่ได้ ทำไมเราไม่ลองมาประลองกันดูล่ะ เจ้าอยากลนหาที่ตายนักนะ หยุดเดี๋ยวนี้ พวกเจ้าไม่คิดจะสนใจการปรากฏตัวของข้าที่นี่จริงๆอย่างนั้นหรือ ถ้าหากว่าพวกเจ้าต้องการเข้าไปในศาลาต้องห้ามก็ต่อสู้กันต่อไปสิ ข้าจะเฝ้าดูการต่อสู้ของพวกเจ้าเอง ฮึ ในตอนนี้โชคเข้าข้างเจ้าแล้วล่ะเจ้าเด็กน้อย ข้าเกือบโดนเจ้าเด็กบ้านี่หลอกเข้า ถ้าหากว่าข้าลงมือจริงๆกับเขาล่ะก็ ข้าคงเป็นคนที่โชคร้ายแล้วล่ะ ชิ น่าเบื่อเป็นบ้า เจ้ารอให้ถึงเวลาแล้วข้าจะมาสนุกกับเจ้าอย่างแน่นอน
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ต้องขอโทษศิษย์น้องฟางซิงด้วย ข้าขอโทษแทนพี่เฉินด้วย ได้โปรดรักษาหน้าของพวกเราไว้และหยุดเพียงแค่นี้ได้ไหม
ศิษย์พี่ฉินข้าก็ไม่ใช่คนเห็นแก่ตัวถึงเพียงนั้น ถ้าหากว่าเขาคุกเข่าต่อหน้าข้าและขอโทษข้าสามครั้ง ข้าจะปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปก็ได้นะ ข้าเสินหูจุนเข้ามาในนิกายภายในมาสามปีแล้ว และไม่มีใครกล้าอวดดีต่อหน้าข้า เจ้าเด็กบ้าข้าช่วยเจ้าเพราะว่าศิษย์น้องฉิน แต่ในตอนนี้เจ้าคงกำลังลนหาที่ตายสินะ ข้าไม่แน่ใจเลยว่าใครกันแน่คือคนที่ลนหาที่ตาย มันยังไม่สายเกินไปที่เจ้าจะคุกเข่าลงตอนนี้ล่ะนะ ข้าจะไม่พูดอ้อมค้อมให้มันมากความ เจ้ากล้าตามข้าไปที่จุดสูงสุดของยอดหินนั้นไหมเพื่อมาประลองกับข้า เจ้าเด็กน้อยเจ้ากล้ายอมรับความท้าทายนี้ไหม ไม่เห็นจะมีอะไรต้องกลัว อย่าเสียเวลากันเลยดีกว่า ใครไม่ไปก็คือคนที่แพ้
ข้าไม่อยากเชื่อเลยว่าหลังจากผ่านไปสามปี เขากลับไม่สงบมากขึ้น แต่กลับทำตัวดื้อรั้นยิ่งนัก ระดับการบ่มเพาะพลังของเฉินหูจุนนั้น ทรงพลังมากนะ เขาจะเอาชนะได้ยังไงกันนะ
คอยดูเถอะข้าจะทุบตีไอ้เด็กคนนี้ให้ได้ และให้ศิษย์น้องฉินดูว่าเจ้าคนไร้ประโยชน์คนนี้จะคุกเข่าและร้องขอการอภัยจากข้ายังไง ศิษย์พี่หูจุนท่านกำลังจะไปที่ไหนกันน่ะ โอ้นั่นมันศิษย์น้องหมูหลงนี่นาข้าได้พบกับเจ้าเด็กเหลือขอคนหนึ่งที่กล้าคิดจะท้าทายข้าว่าเขาสามารถเอาชนะข้าได้บนภูเขาด้านหลังน่ะ ใครกันที่ตาบอดถึงกล้าทำเยี่ยงนั้นกัน ไอ้เด็กเหลือขอที่อยู่ตรงนั้นไง เห็นได้ชัดเลยว่าเขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงเลยทีเดียว ฟางซีอย่างนั้นเหรอ ชื่อนี้ช่างคุ้นเคยยิ่งนะข้าจำได้ว่าเขาเป็นขยะไร้ค่าอันดับหนึ่งของนิกายชิงหยุนเลยนะ เออ นั่นเขานั่นแหละ กิจกรรมที่น่าสนใจแบบนี้ข้าจะไม่พลาดอย่างแน่นอน ไว้ข้าจะเรียกศิษย์คนอื่นๆมาดูด้วยนะ เจ้าขยะไร้ค่าในตำนานคนนี้คือตัวสร้างปัญหาในครั้งนี้สินะ คู่ต่อสู้ของมันคือศิษย์พี่เฉินดังนั้น มันจะต้องพบกับช่วงเวลาที่ยากลำบากแน่ ถ้าดูเฉยๆคงจะน่าเบื่อ พวกเรามาเดิมพันกันไหม เราจำเป็นต้องเดิมพันกันด้วยอย่างนั้นหรือข้าไม่คิดว่าใครจะไปเดิมพันเจ้าคนไร้ประโยชน์คนนั้นนะ งั้นเรามาพนันกันดีกว่าว่าเขาจะโดนทุบตีกี่ครั้งก่อนที่จะแพ้น่ะ เป็นความคิดที่ดีงั้นข้าเดิมพันศิลาสิบก้อน เขาจะต้องพ่ายแพ้ในสามชั่วโมง
ศิษย์น้องฟางเจ้ายังมีเวลาถอนตัวอยู่นะ
ถอนตัวอย่างนั้นเหรอข้าแทบจะรอการต่อสู้ไม่ไหวแล้วล่ะ
เจ้าไม่ต้องแสร้งทำเป็นห้าวหาญก็ได้ ข้ารู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะเคล็ดวิชาที่เจ้าใช้ยังเป็นเพียงแค่เคล็ดวิชาพื้นฐาน สามปีผ่านมาแล้ว และเจ้ายังไม่รู้เคล็ดวิชาพื้นฐานใดๆ ดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่มีความสามารถมากนักนะ และเจ้าไม่รู้หรอว่าในช่วงสามปีที่ผ่านมาเสินหูจุนนะเขาไม่เพียงแต่มีระดับการบ่มเพาะพลังที่สูงเท่านั้น แต่เขายังมีศิลาที่แข็งแกร่งเพื่อคอยปกป้องเขา หากว่าเจ้าต่อสู้กับเขาจริงๆ เจ้าอาจจะ
ท่านยังพอมีศิลาวิญญาณอยู่ไหม
ข้าสามารถเกลี้ยกล่อมเขาได้นะ ดังนั้นเจ้าไม่จำเป็นต้องเสียศิลาวิญญาณเพื่อขอโทษหรอกนะ
ขอโทษอะไรกันล่ะ ข้าต้องการศิลาวิญญาณเพื่อเดิมพันว่าข้าจะชนะเท่านั้น
ฮะ
ข้ารู้ว่าท่านไม่ไว้ใจข้า ให้ข้าแสดงอะไรให้ท่านเห็นหน่อยสิ
โอสถอสูรปีศาจเม็ดที่หก โอสถอสูรปีศาจเม็ดที่เจ็ด โอสถอสูรธาตุไม้ โอสถอสูรธาตุทอง ฟางซิง เจ้าไปได้รับโอสถอสูรพวกนี้มาจากที่ไหนกัน
อย่าเสียงดังเกินไปสิ ทำไมท่านถึงดูตกใจอยู่เสมอเลยนะ
หนึ่งในนี้มีส่วนผสมของสีฟ้าและสีเขียว ข้าไม่เคยเห็นโอสถอสูรที่ไม่เหมือนใครมาก่อน เจ้าสัตว์อสูรพวกนี้มาจากที่ไหนกันนะ
แน่นอนว่าท่านต้องไม่เคยเห็นโอสถอสูรพวกนี้มาจากใบไห่ที่ข้าสังหารนั้น เป็นส่วนผสมของธาตุเหมันและก็ธาตุอัศนี ดังนั้นข้าสามารถให้โอสถสองสีนี้ได้
ศิษย์น้องฟางซิงเจ้ามีโอสถอสูรที่ล้ำค่ามากมายเหตุใดเจ้าถึงไม่อยากขายหรือเดิมพันมันล่ะ
เราจะต้องไม่อวดของมีค่าของตัวเองสิ อาจจะมีขโมยคนอื่นๆอยู่ก็ได้ ข้าจะไม่ถามอะไรอีกแล้ว ท่านต้องการให้ข้ายืมศิลาวิญญาณไหม ณ ตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี สอง เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ เอาละครับ เดิมพันข้างตัวเองนะครับ เรียกได้ว่ากินเต็มยังไงพระเอกของเราก็ชนะนะครับ สักพักหักมุมแพ้นะครับ แต่เรื่องราวในตอนหน้าจะเป็นยังไงนะครับ ไว้เดี๋ยวมาติดตามกันอีกที ส่วนสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีครับ สวัสดีครับ